การทำบุญนั้นมีหลายวิธีที่ไม่ต้องใช้เงินเลย วันนี้หลวงพี่มี 5 วิธีมาบอก 1. นั่งสมาธิ การทำสมาธินั้นได้บุญมาก ทำให้ใจสงบใสสะอาดเกิดปัญญา 2. อุทิศบุญ เวลาเราทำบุญอะไรแล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญให้กับหมู่ญาติด้วย เราจะได้บุญอีกต่อหนึ่ง 3. อนุโมทนาบุญ เวลาเราเห็นใครทำบุญทำความดีแล้ว ก็อย่าลืมไปอนุโมทนาไปชื่นชมกับเขา เราจะได้บุญไปกับเขาด้วย จะกล่าวคำว่าสาธุ หรือคอมเมนต์คำว่าสาธุก็ได้นะ 4. ฟังธรรม ฟังไปได้ความรู้ ใจใสใจสบาย ฟังบ่อยๆ ฟังเป็นประจำ จะได้หลักธรรมไปปรับใช้ในชีวิต และเดี๋ยวนี้ก็หาฟังได้ง่ายๆนะ เช่นฟังจาก TikTok ของหลวงพี่นี้เป็นต้น 5. ให้ธรรมะเป็นทาน ง่ายๆเลยก็คือแชร์ธรรมะจากสื่อโซเชียลไปให้บุคคลที่เรารักและปรารถนาดีได้ฟังด้วย อย่างนี้เราก็จะได้บุญ นี้ก็คือ 5 วิธีที่จะได้บุญโดยไม่ต้องใช้เงินเลย ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ ก็จะได้บุญจากการให้ธรรมะเป็นทานกันด้วยนะ ขอเจริญพร